โอเคหัวหน้าห้องบอกฉันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะนักเรียนก่อนจะออกจากห้องครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่อง จะมีทุนจากมหาวิทยาลัยแม่วา มหาลัยชื่อดังระดับประเทศเลยเขาให้ทุนโรงเรียนเราเป็นจำนวนหนึ่งทุนคือทุนเรียนดีใครที่สนใจในทุนนี้เดี๋ยวก่อนเที่ยงเนี่ยไปรับใบสมัครได้ที่ครูโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ ครูคะถ้าหนูไม่มีใบรับรองรายได้จากครอบครัวจะสมัครได้ไหมคะ
ได้สิคะเดี๋ยวครูจะเป็นคนรับรองรายได้ของหนูเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสู้ๆนะเดียเองต้องได้ทุนนี้ให้ได้นะ เราจะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะเฟิร์นเราจะทำให้เต็มที่เลยเพราะเราก็อยากได้ทุนนี้เหมือนกัน
ครูคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะลูก
อ้าวแล้วไหนเขาบอกว่าหมดเขตไปแล้วนี่ แล้วทำไมครูยังถือใบสมัครอยู่ แล้วไม่ใช่เพื่อนเราด้วย อย่างนี้ต้องบอกครูแล้ว ขออนุญาตค่ะ ครูซันน่าคะหนูมีเรื่องจะมาฟ้องค่ะ
ว่าไงคะเฟิร์น
เมื่อวันก่อนหนูเห็นคุณนาถือใบสมัครของคุณลูกหลานผอค่ะ ไม่ใช่ว่าหมดเขตไปนานแล้วหรอคะ
อ้าวมีแค่นาเดียนะที่ส่งมา
หรือว่าจะมีการโกงกันเกิดขึ้นคะ
เอางี้เดี๋ยวครูจะไปตรวจสอบอีกทีทีนี้เดี๋ยวครูจะขอให้เฟิร์นช่วยอะไรครูอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เฟิร์นไปที่โต๊ะผอนะคะแล้วแอบถ่ายรูปใบสมัครของปุ๊กลุกมาแต่ระวังอย่าให้ใครจับได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคแล้วเรื่องนี้ครูขอให้เฟิร์นปิดเป็นความลับก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอซาน่า
อ้าวครูนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าครูซาน่าเครียดนิดนึงอะค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่วาค่ะคุณนา ครูซาน่าได้ยินข่าวมาว่ามีการเปลี่ยนตัวเด็กทุนระหว่างนาเดียและปุ๊กลุก
อืม อือฮึ
ทีนี้อยากถามครูนาว่าพอจะมีเบาะแสหรือว่าพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ฉันอะพอรู้เรื่องแหละแต่ว่าฉันไม่สามารถทำอะไรได้ไง
ไม่ได้นะคะคุณนาถ้าเราเงียบอยู่แบบนี้ ผลเสียมันจะตกอยู่ที่นักเรียนของเราแล้วนาเดียไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนาหรอคะ
ฉันอะแค่ทำตามหน้าที่ปล่อยเรื่องนี้ไปเถอะอย่าไปยุ่งเลย
ไม่ได้ค่ะคุณนา ดิฉันจะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นในโรงเรียนเราอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับลูกศิษย์ของเรา ถ้าคุณนาไม่ทำไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวซาน่าจะไปเก็บข้อมูลและหลักฐานด้วยตัวเอง
งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรง เพราะว่าฉันก็ทนมามากพอแล้วกับเรื่องแบบนี้
ขอบคุณนะคะคุณนาเดี๋ยวเราต้องทำให้โรงเรียนของเราปราศจากความอยุติธรรมให้ได้ค่ะ
หนูเป็นแค่เด็กตัวคนหนึ่งไม่มีเส้นไม่มีเงินหนูจะไปสู้เขาได้ยังไงคะครู
ไม่เป็นไรนะนาเดีย เธอไม่ใช่คนที่แพ้ แต่คนที่แพ้ก็คือคนที่ยอมให้ความอยุติธรรมเนี่ยมากลืนกินใจเขาครูเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะความจริงจะต้องเปิดเผย เดี๋ยวครูจะไปค้นหาความจริงมาให้ได้ ขอบคุณค่ะคุณครู
ทุกท่านครับวันนี้ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้นะครับทางเรียนของเราก็ได้ตัวแทนนักเรียนที่จะเข้าไป ศึกษาต่อนะครับผู้ที่ได้ทุนคนนั้นก็คือนางสาววันธิดาแดงสุขครับผม
ขออนุญาตค่ะท่านผอ.
ครับผมว่าไงครับ
ดิฉันมีข้อมูลสำคัญก่อนที่ผอ.จะพิจารณาประกาศผลค่ะ เดี๋ยวคุณจะน่ามีเอกสารให้ทุกท่านได้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตครูใบแจกหน่อยค่ะ ค่ะ จากเอกสารที่ได้แจกครูทุกท่านไปนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการปลอมแปลงเอกสาร และเปลี่ยนชื่อผู้ที่ได้รับทุนค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วผู้ที่สมควรได้รับทุนคือนางสาวพันธิลาอิ่มแก้วค่ะ ไม่ใช่นางสาววันธิดาแดงสุข
ทุกคนคะ เราขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะผอ.ตอนนี้เรารับเรื่องแล้วจากคุณครูก็คือมันเกิดข้อผิดพลาดหรือว่ามันมีคำครหาระหว่างคุณครูกับผู้บริหารนะคะทีนี้เราขอตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับนักเรียนนะคะ ลองขออนุญาตนะคะผอ.
คุณทราบหรือไม่ว่าสิ่งที่คุณทำไม่ใช่เพียงแค่การกระทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่มันคือการทำลายความเชื่อมั่นของทุกคนในองค์กรที่คุณอาศัยอยู่
ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็ไม่มีใครรู้ ก็เลยทำลงไปครับ
เสียดายนะครับเสียดายจริงๆแต่คุณรู้ไหมว่าการทุจริตนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยสักแค่ไหน มันก็คือจุดเริ่มต้น นะครับไปสู่การโกงในระดับใหญ่
จากหลักฐานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด รูปภาพวิดีโอคลิปเสียงนะครับและคำให้การของพยาน ล้วนยืนยันว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตครั้งนี้
ผมยอมรับนะครับ ว่าผมทำผิดจริง ผมต้องขอโทษ ท่านด้วยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกครับ
จากหลักฐานทั้งหมดนะครับ พยานแวดล้อมและคำสารภาพของคุณในการประชุมนี้คณะกรรมการ พิจารณาแล้วว่าการกระทำของคุณเข้าข่าย ทุจริตนะครับ ต่อหน้าที่โดยชัดเจนแม้ว่าคุณยอมรับผิดในภายหลัง แต่ความผิดนั้นได้เกิดขึ้นไปแล้ว
ดังนั้น เพื่อเป็นไปตามระเบียบราชการ และเพื่อรักษามาตรฐานจริยธรรมขององค์กร คณะกรรมการมีมติให้คุณพักราชการไว้ก่อนเป็นการชั่วคราวจนกว่าผลการสอบสวนทางวินัยจะแล้วเสร็จ
ครับ ผมยอมรับผิดต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ผมต้องขอโทษทุกท่านอีกครั้งหนึงนะครับ ยังไงให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ผมได้กลับมาแก้ตัวนะครับ
ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียน ไม่ใช่สำหรับแค่คุณ แต่สำหรับเราทุกคน ว่าความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ทางเลือก แต่คือหน้าที่ของผู้ที่รับผิดชอบต่อสังคม
หนูเคยคิดว่าจะยอมแพ้เพราะหนูไม่มีใคร แต่วันนี้หนูรู้แล้วว่าถ้าเรายืนหยัดในความถูกต้อง ตอนจบเราก็เขียนมันใหม่ได้ เพราะตอนจบที่ดี ไม่ใช่ของคนที่มีอำนาจ แต่มันเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่เรานั้นเข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป